ใหม่พัชรี ปล่อยโฮ เจอแฟนคลับทำแบบนี้ พร้อมข้อความอ่านแล้วหน้าชา ต้องบอกเลยว่าขึ้นแท่นเป็นหมอลำซิ่งที่มีเจ้าภาพแห่จองคิว ไปทำการแสดงงานแน่นข้ามปีเลยทีเดียวค่ะ อย่างใหม่พัชรีชัยเลิศ ล่าสุดก็มีเรื่องทำเอาใหม่ถึงกับเศร้า และเสียใจมากที่สุด โดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปที่กำลังนอนร้องไห้น้ำตาไหล พร้อมกับเขียนข้อความว่า ดึงข่อยขึ้นมาแหน่ทุกคน ความรู้สึกนี้อยากหยุดทุกอย่างลง นอกจากนี้ยังโพสต์ข้อความเพิ่มเติมว่า เราเป็นคนตลกนะ แต่ไม่ใช่ตัวตลก โดยใหม่ได้อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมโพสต์ภาพรูปเค้กที่เป็นรูปอวัยวะเพศและเขียนว่า มีคนเอามาให้หน้าเวที แล้วเขียนมาว่าให้พี่ใหม่อมให้หน่อย จากร้านเบเกอรี่ ทุกคนเราเห็นข้อความเราหลีกเลี่ยงเลย หน้าชาจะร้องไห้ ความรู้สึกเราตอนนั้นมันดิ่งมาก เราไม่คิดว่าเขาจะมองเป็นเรื่องตลกทุกเรื่อง ถ้าเราทำลงไป แฟนคลับจะคิดยังไง แฟนเราจะคิดยังไง แม่แม่พี่พี่ๆที่ติดตามเราจะคิดยังไง มันไม่เหมาะสมมากๆ มันเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติกัน แล้วคนที่เอามาให้ก็เป็นทอมด้วยนะ เราเลยหลีกเลี่ยงด้วยการไปร้องเพลงทางอื่นก่อน จนเขาเดินมาอีกรอบ ซึ่งมันเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องเล่นมุกไป แต่มันจุก ทุกคนมันดาวมากตอนนั้น และเขียนเพิ่มอีกว่า เราแสดง เราเล่น เรารู้ว่าขอบเขตอยู่ตรงไหน เรา save ตัวเองและทุกคนตลอด แต่อันนี้ไม่ไหวจริงๆ ทำเอาเรานอนไม่หลับทั้งคืน ถึงตอนนี้ เก้านาฬิกาสิบห้านาที พยายามวางทุกอย่าง จะข่มตานอนดู ขอให้ตื่นขึ้นมามีแต่สิ่งดีๆ ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องขึ้นทางร้านได้ทักมาขอโทษเจ้าตัวแล้ว